จริงๆก็เกิดขึ้นมาหลายวันแล้วนะ
อืม
หลายวันแล้วแต่ว่ามันเพิ่งเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีการร้องมาที่คณะกรรมาธิการการทหาร
ค่ะ
ของสภาผู้แทนราษฎร นะฮะ ซึ่งคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเป็นประธานใช่ไหมกรรมาธิการชุดนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ประชุมกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่เมษายน
ยี่สิบสี่นี่แหละครับก็จริงๆมันเกิดเรื่องมาก่อนนั้นนี่แล้วเป็นข่าวเป็นคราวมาแล้ว แล้วก็มีกรมน ภาคสาม
อืม ของพิษณุโลกใช่ไหม
ของพิษณุโลกนะพันเอกผมจำชื่อท่านไม่ได้นะ
ค่ะ
ก็ซูมเข้ามานะคือชี้แจงกรรมาธิการ
อ๋อใช่ในกรรมาธิการ
ในกรรมาธิการ
อืม
ก็ซักกันแหลกลานเลยซักกันละเอียดยิบนั่นแหละครับเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมานะครับ เรื่องนี้ก็ต้องปูพื้นนิดหนึ่งนะ คือท่านไอ้คุณพอลแชมเบอร์แชมเบอร์สที่ว่าเนี่ยนะ ก็คือจริงๆก็ เป็นคนสัญชาติคนอเมริคนอเมริกันนะ
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นอาจารย์อยู่ที่ม.นเรศวร
ค่ะ
พิษณุโลกนะครับ และบังเอิญภรรยานะของ นายพรเนี่ยนะ
อืม
ก็คือคณบดีรัฐศาสตร์คณะรัฐศาสตร์
ของมอนเรศวร
ของม.นเรศวร ชื่ออาจารย์ไม่ต้องจำชื่อท่านหรอกนะก็นั่นแหละก็เป็นลูกจ้างอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้เรื่องราวนี่เอาคร่าวๆแล้วกันนะจริงๆถ้าท่านผู้ชมไปติดตาม Facebook ของอาจารย์เอ็ดดี้อัสดางยมนาคคุณเอแต่ผมก็จริงๆอยู่ใน
ค่ะ
อันนี้บังเอิญแบตหมดเปิดไม่ได้แล้ว
อืม
อันนี้อาจารย์เอสดี้เพิ่งโพสต์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงนะแต่จริงๆ
อันนี้วันนี้เลยนะ อันนี้วันนี้
อันนี้วันนี้
อ่า
อันนี้เดี๋ยวค่อยอ่านนะแต่ให้รู้ว่า เมื่อประมาณเดือนธันวาคมอาจารย์เอ็ดดี้อัสดางนะ
ค่ะ
ได้โพสต์เรื่องนี้
อืม
เรื่องพฤติการพฤติกรรมของนายพร อาแชมเบอร์สนะว่าเป็นอย่างไร
แชมเบอร์
แล้วก็มีแนวคิดอะไรยังไง คือมันจะมีงานสัมมนาที่สิงคโปร์
ค่ะ
จากที่อาจารย์เอ็ดดี้โพสต์นะ
อืม
คล้ายๆเนี่ย คุณพรเนี่ยก็ถูกเชิญไปร่วมสัมมนาด้วย แล้วก็ได้นำเสนอเอกสาร คือพอลแชมเบอร์เนี่ยก็เป็นอเมริกันคนหนึ่งที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงของไทย
ค่ะ
แล้วก็มักจะพาดพิงไปถึงสถาบัน
อืม
อยู่เนืองๆ
ค่ะ
นะอาจารย์เอ็ดดี้ก็สังเกตว่าเอกสารที่คุณนำเสนอต่อ ที่จะสัมมนาที่สิงคโปร์นี่ มันมีหัวข้อ ไอ้ฟอรัมอะไรผมจำชื่อไม่ได้นะ
Thai Military and Police Reshuffles นะคะในงานของสถาบันอาคเนเอเชียอาคเนย์ศึกษายูซุฟอิซา
อะไรประมาณนี้ใช่ คือพาดพิงถึงสถาบันอ่ะอันนั้นแหละทีนี้นี่
ค่ะ
กองทัพภาคที่สาม จะเป็นเพราะข่าวสารด้านอื่นด้วยบวกกับโพสต์ของอาจารย์เอ็ดดี้ เขาก็ไปต่อยอดไปขยายผล
อืม
เห็นว่า มันอยู่ในข่ายที่จะต้องดำเนินการ
ค่ะ
มันหมิ่นเหม่มันผิดกฎหมายอะประมาณนั้นแหละ
อืม
ก็ไปร้อง นั่นแหละครับ ก็ไป ประสานกับทางมอเลยสวนโน่นนี่นั่นสุดท้ายก็ไป ไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับ
ค่ะ
กับทางทางตำรวจ
อืม
ก็เป็นที่มานั่นแหละครับ พอเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมาก็โด่งดังแล้วก็ สุดท้ายสถานทูตก็ตีปี๊บ นะโวยวายโน่นนี่นั่นนะสถานทูตอเมริกานะ
อืม ค่ะ
ก็สุดท้ายก็มีการ ปล่อยตัวให้ประกันตัว
ค่ะ
นะแต่คดีเนี่ยเป็นคดีแล้วไง
แต่รู้สึกว่าใส่ อี เอ็ม อยู่นะ ใส่กำไล
ติดกำไร อี เอ็ม
อืม
ทีนี้กรรมาธิการเขาก็ร้องมาสภาด้วยกรรมาธิการของพรรคส้มนะของสภาไม่ใช่พรรคส้ม
อืม
ของที่มีคุณวิโรจน์เป็นประธานเนี่ยก็เชิญนั่นแหละครับเป็นที่มา
ค่ะ
ซักกันแหลกลานแล้วก็ เกิดเป็น โต้เถียงกันยังไม่เสร็จไม่สิ้นแต่ที่มันมาร้อนชาเนี่ยนี่แหละครับบังเอิญมาเกิดในห่วงเวลาที่เรากำลังมีปัญหากับอเมริกาเรื่องภาษีทรัมป์
อืม อืม
แล้วที่มันร้อนขึ้นมาอีกก็เป็นเพราะว่าคุณพ่อของนายกนี่คุณทักษิณชินวัตรเนี่ย ก็พูดถึงว่าปัญหากับอเมริกาไทยเนี่ยนอกจาก มีปัญหาเรื่องภาษีโดยตรงแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของความมั่นคง
มีอย่างอื่น
ความมั่นคงแล้วก็รวมทั้งการจับกุมคนอเมริกันด้วย
อืม อ่า
ฟังเสียงไหม
ฟังเสียง
อ่า
นายทักษิณค่ะ
ประเด็นเรื่องภาษี ตอนนี้ทางรัฐบาลได้ปรึกษาหรือว่าได้มีการพูดคุยยังไงบ้างพี่เสก
ภาษีภาษีเอาเรื่อง
ภาษีสหรัฐของสหรัฐอะค่ะ
ของอเมริกา
ครับ
ก็ เราก็มีการพูดคุยกันซักซ้อมในเรื่องที่ ข้อห่วงใยของอเมริกาและของเราเองที่ไม่เคยได้ดูตัวเลขมานาน ก็กลายเป็นว่ามุ่งตัวเลขแต่ไม่มุ่งภาพ ของการนำเข้าส่งออก ก็ตอนนี้ต้องมาปรับครั้งใหญ่ก็ถือว่าเป็น เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดีที่เราได้รับ เที่ยวนี้ก็ทำให้เราต้องมานั่งปรับว่าบางประเทศที่เราขาดดุลเยอะเกินไป ก็สามารถแก้ไข ได้อย่างไรประเทศที่เราได้กำไรได้ได้เกินดุลมากเกินไปเราจะปรับยังไงให้มันแฟร์
การ
ก็น่าจะดีขึ้น
ครับการที่สหรัฐชะลอการเข้าพบไปก่อนเนี่ยเพราะว่าอะไร
คือสหรัฐเนี่ยวันนี้เขาต้องดีลกับหลายประเทศ แล้วก็เขาก็มียุทธศาสตร์ว่าเอเชียเขาจะเอาอย่างไง โดยเฉพาะยิ่งเขาห่วงใยเรื่อง ใกล้ชิดกับจีน ก็จะมีผูกพันนอกจากภาษีมันก็มีเรื่องที่ไม่ใช่ภาษีปนอยู่ด้วยในการเจรจา นั่นเราก็เลยต้อง ไม่ต้องผลีผลามใจเย็นนะดูข้อมูลให้ให้เหมาะ
เห็นเห็นท่านนายกบอกว่าก่อนอันนี้ท่านช่วยเอ่อพูดคุยกับทางรอบๆตัวประธานาธิบดีทรัมป์
ครับก็เราก็พูดคุยกันแต่ทีนี้บังเอิญว่าเดี๋ยวนี้ เขาขอใช้ข้อมูลจากหลายหน่วยงานเข้ามาผสม เรื่องของความมั่นคงบ้าง เรื่องของที่ เรามีปัญหาการฟ้องร้องคนอเมริกันอยู่บ้าง ก็ถูกนำมาผูกมา นั้นเราก็ต้องมีสติในการเจรจาให้ดี
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ท่านทักษิณจะต้องขออนุญาตบินออกไปคุยกับทางท่านทรัมป์
ก็ ก็คง ก็ก็ดูเหตุการณ์ก่อนนะครับดูเหตุการณ์
นี่แหละค่ะคนก็เลยต้องไปขีดเส้นใต้นะเรื่องที่ไม่ใช่ภาษีปนอยู่ด้วยนี่แหละว่าอ่า
จริงๆมีการระบุเลยนะ
ค่ะ
บางวรรคเนี่ยนะ
ค่ะ
<coughs> ถ้าฟังให้ตลอดนะ
อืม
มีการคล้ายๆเรามีการจับกุมชาวอเมริกัน
ใช่
เมื่อกี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะ
เนี่ยเรื่องที่เรามีปัญหาฟ้องร้องคนอเมริกันอยู่บ้างแล้วก็มีเรื่องที่มีความมั่นคง
เออ เออ
ซึ่งถูกนำมารวมกันหมดเราต้องมีสติในการเจรจา
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่านี่คุณทักษิณว่าแบบนี้นะคะทีนี้ทางฝั่งของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพลตรีธรรมนูญไม้สนโฆษกกรมน พูดถึงเรื่องที่ทางกรมนภาคสามเนี่ยไป ดำเนินคดีกับดรพอลเวสลีย์แชมเบอร์สนะคะแล้วก็เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็ทางกรรมาธิการก็ได้เรียกเข้าไปคุยทีนี้มันมีบางประเด็นที่ยังตอบอาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์กลัวว่าจะเกิดความสับสนท่านก็เลยขยายต่อว่าประเด็นที่มีการสอบถามถึงการใช้อำนาจใดเข้าไปแจ้งความเนี่ยท่านบอกว่าต้องเรียนนะคะว่าการกระทำที่เข้าข่ายผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐอันนี้เป็นอาญาแผ่นดินค่ะแล้วนอกจากนี้ประมวลกฎหมายปวิอาญามาตราสองวงเล็บสี่และมาตราแปดใครที่พบเห็นการกระทำผิดอาญาโดยเฉพาะถ้าเป็นความผิดที่กระทบต่อสาธารณะสามารถร้องทุกข์กล่าวโทษได้บุคคลทั่วไปหน่วยงานเห็นข้อความเห็นการแสดงออกหรือการกระทำที่เข้าข่ายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแจ้งความร้องทุกข์ได้เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายทีนี้ทางกรมนภาคสามเขาก็ได้รับแจ้งถึงเบาะแสก็เลยตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้งแล้วตรวจพบว่ามันเข้าข่ายลักษณะผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็เลยเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.เมืองพิษณุโลกนะคะในความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ทีนี้ขั้นตอนก็อยู่ในช่วงดำเนินคดีในชั้นศาลส่วนอีกประเด็นที่เข้าใจคลาดเคลื่อนถึงอำนาจหน้าที่ตามพรบความมั่นคงมาตราเจ็ดอันนี้เรียนอย่างนี้บอกว่าอำนาจส่วนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นนกลไกในการจัดทำแผนงานบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาความมั่นคงที่ซับซ้อนต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายหน่วยงานแล้วต้องได้รับการอนุมัติจากฝ่ายบริหารเพื่อนำไปดำเนินการตามกฎหมายกับพวกการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติอะไรต่างๆเนี่ยแหละค่ะปัญหายาเสพติดทีนี้กรณีดรพอลเวสลีย์แชมเบอร์สเนี่ยเป็นคดีอาญาไม่ใช่การดำเนินการตามมาตราเจ็ดนะคะ ห้วงเวลานี้มันจะเสียหายไหมเราคุยกับสหรัฐอยู่ก็บอกว่าการดำเนินคดีเกี่ยวกับพระบรมเดชานุภาพอันนี้เป็นภัยเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐกับเรื่องภาษีเศรษฐกิจไม่ได้เกี่ยวข้องมีสถานะทางกฎหมายและผลกระทบที่มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงค่ะ